ถึงเทศกาลอบพริก <laughs> อบพริก พริกสุกเนี่ย อบแห้ง ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะเนี่ย <laughs> นีน่า เพราะว่าพริกเม็ดเล็กนี่มันจะแห้งเร็ว ดู แห้งเร็ว ดู แห้งแล้ว อันนี้แห้งแล้ว แต่ก็อบอีกประมาณกี่นาทีเนี่ย อันนี้ประมาณอีก 40 ก็แห้งแล้ว 40 นาที จริงๆ แล้วนีน่าอบมาหลายวันแล้ว อบมา 3 วัน ใช้ไฟ 50 องศา ไฟตรงนี้ ตอนนี้เหลือ 45 หรือ 50 ไฟ ไม่แน่ใจดู ใช้ไฟ 50 องศา ใช้ไฟ 50 แล้วก็อบประมาณวันละ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ไม่ได้อบนาน เพราะว่าพริกนี้มันแห้งเร็วไง พริกเม็ดเล็กนี้มันแห้งแล้ว นี่แห้งแล้วนะ ดู <laughs> ให้ดูว่ามีเสียงกิ๊กกิ๊กกิ๊ก ก็คือเมล็ดมันแห้งแล้ว เมล็ดมันแห้ง ก็อบแล้วก็จะใส่ขวดโหลเอาไว้กินนานๆ พริกแห้งมีเยอะเลยนะ <laughs> อบไว้ ไม่ชอบแช่ในช่องฟรีซ เพราะว่าแช่ในช่องฟรีซมันมีเยอะแล้วไง ก็เลยเราเอามาเนี่ยอบแห้ง แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเวลาอบแห้งในบ้านหน้าหนาวนี่มันกลิ่นแรงมาก นีน่าใช้ใบแมงลัก เอามาอบด้วย แล้วก็มันจะได้ลดกลิ่นฉุน อันนี้เหลืออีกกะละมังหนึ่งนะ ยังไม่ได้อบ ยังเป็นสดๆ อยู่เลย พริกสุกนะ <laughs> นีน่าชอบอบแห้ง เพราะว่าไว้กินได้นาน <laughs> แช่ช่องฟรีซมันพื้นที่จำกัด เรามีตู้แช่แข็งไม่เยอะ ปีที่แล้วมีเยอะ แต่เอาไปขายแล้ว เพราะมันใช้ไฟเยอะเนาะ เพราะมันเป็นตู้ใหญ่เหมือนร้านค้าแบบนั้น ก็เลยขายทิ้ง ก็เลยซื้อแบบตู้แช่แข็งแบบขนาดเล็กมาไว้ แบบประหยัดไฟเนาะ ก็เลยแช่ผักเยอะไม่ได้แล้ว ทีนี้ก็เลยเอามาอบแห้งเอาก็แล้วกัน